สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดต ที่หยุดรถบ้านคนนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ เชิญชมนะครับ นี่นะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็ทาทาสีใหม่นะครับ ได้ทาสีใหม่วานนะครับ แล้วก็ได้ทาสีป้ายใหม่นะครับ แต่สภาพหญ้าก็คือรกกว่าเดิมครับ นี่ครับ อันตรายมากเลยครับ อยู่ระหว่าง อยู่กิโลที่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า ระหว่างกลาง ทับสิบสามและทับสิบสี่นะครับ นี่ครับมีการอันนี้ ขยะก็การไฟมาร์กไม่เก็บนะครับ ยายังรักเหมือนเดิมนะครับไม่มีการตัดเลยที่นะครับ เราดูภายในกัน เขาจะทาสีได้สวยงามครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูร่องรอยอะไรครับ นี่ครับ ท่านผู้ชม นี่คือร่องรอยจิ้งจกนะครับมีจิ้งจกมาติดนะครับผมได้ช่วยชีวิตด้วยเมื่อวานนะครับ และนี่ด้วยนะครับ ไม่รู้ตรงไหนไม่รู้ไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนนะครับ อยู่บริเวณนี้ หน่วยเลยนะครับนี่ครับ สามารถเก็บขายเก็บได้นะครับ ขบวนรถไฟนะครับ ไม่ทราบว่าสีนี้เขาเอามาเทหรือเอามาทำอะไรนะเขามาทำอะไรนะตรงนี้นะครับ ว่าไอ้คนถูกตาสีใหม่ครับดีกว่าเดิมนะครับสีไอ้กาเก่าถ้าไม่ทาครับตะไคร่น้ำกินนะครับ สีหยดเต็มเลยนะครับรักคราบสีครับ บ้านคนนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ สิ่งสังเกตว่ามันจะมี ป้ายของที่หยุดรถอยู่แค่ฝั่งเดียวนะครับ ก็คือฝั่งทิศเหนือนะครับ ของที่หยุดรถนะครับ ขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ